วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้ครับ Honda Accord ครับ Gen แปด ครับ ขวัญใจวัยรุ่นนะครับ คันนี้นะครับเพียง สามแสนนะครับ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ
การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบกันครับผมมอเตอร์ Jewautocar ครับวันนี้เราอยู่กับ Honda Accord Gen แปด ครับขวัญใจวัยรุ่นนะครับตัวนี้ขับดีนะครับไม่เหมือน Gen เก้า นะครับขับดีกว่า Gen เก้า เยอะนะครับผมอันนี้กล้ารับประกันเลยนะครับคันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับผมไม่เคยติดแก๊สรับประกันให้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมรถคันนี้ สอง มือแล้วนะครับตัวนี้เพียงนะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมมีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมรับประกันให้ หนึ่ง เดือนนะครับหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับประวัติใสเงินเหลือได้สนใจนะครับสามารถติดต่อพวกเรามาเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้สวยสดยังไงสภาพกิ๊บกิ๊บนะครับผม เรามาดูกันครับผมที่ฝากระโปรงหน้าก่อนนะฝากระโปรงชิ้นเดิมนะครับสติกเกอร์นะครับชัดเจนอยู่ครบนะครับฝากระโปรงแท้เดิมนะครับสติกเกอร์อันนี้เลือนลางนิดนึงนะครับตามอายุการใช้งานนะครับแต่รับประกันว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับผมน็อตฝากระโปรงนะครับไม่ขยับนะครับผมน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับแผ่นเพจนะครับเดิมนะครับตอกชัดเจนนะครับไม่มีรอยตอกใหม่นะครับรูกลมดิกนะครับไม่มีแกะถอดตอกใหม่นะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับเดิมสนิทนะครับคานหน้าเดิมสนิทนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สตามที่แจ้งไว้นะครับไม่มีรอยรูเจาะแก๊สนะครับรับประกันให้นะครับด้านนี้บ้างนะครับด้านนี้น็อตฝากระโปรงด้านนี้อ่าอันนี้มีซีดลอกเล็กน้อยนะครับโช้คอันนี้ติดเองนะครับค้ำโช้คตัวนี้ติดเองนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมสติกเกอร์ซุ้มล้อนะครับอยู่ครบเดิมนะครับไม่มีพ่นนะครับ สวยจัดจัดเลยนะครับสำหรับปี สองพันสิบเอ็ด นี้นะครับผมตัวนี้สวยจัดนะครับปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้มีสปอตไลท์มาให้นะครับสปอตไลท์โอ้โหใหม่กริปนะครับสปอตไลท์ใหม่กริปนะครับไฟหน้าเนี่ยของเดิมนะครับแท้โรงงานนะครับของเดิมแท้โรงงานนะครับผมเดี๋ยวปั่นให้นะครับก่อนออกจะสวยปิ๊งกว่านี้อีกนะครับผมไฟหูกระจกนะครับตามสไตล์ Accord เลยนะครับไฟหูกระจกนะครับตัวนี้ถ้าเป็นถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นยางมิชลินนะครับผมคันนี้นะครับเป็นยางมิชลินนะครับปี สิบเก้า นะครับยังดูดีอยู่นะครับดอกสวยนะครับถ้ากู้เต็มนะครับเอาไปเลยปี ยี่สิบสอง นะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นตัดแสงสไตล์ บี เอ็ม นะครับเวลามองไปจะเห็นว่าเป็นสีฟ้าๆนะครับอ่าเป็นกระจกมองข้างตัดแสงนะประตูนะครับเดิมนะครับอาร์คสวย คม เม็ดตรงเป๊ะนะครับตัวนี้เป็น Airbag สี่ลูกนะครับเป็น Airbag คู่หน้าแล้วก็มี Airbag เบาะด้วยนะครับเป็น Airbag สี่ลูกนะครับ เบาะคู่หน้านะครับเป็นไฟฟ้านะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกตินะครับสติกเกอร์ side airbag นะครับยังอยู่นะครับติดชัดเจนนะครับคันนี้สวยมากจริงๆนะครับผม หลังซ้ายนะครับสภาพเบาะคุณดูไมล์แสนเจ็ดหมื่นแปดพันนะครับผมรับประกันให้ว่าผมไม่ได้กลับแน่นอนนะครับหลังคานะครับ อาร์คสวยเดิมนะครับคันนี้หลังคาอาร์คสวยเดิมนะครับขอดูที่เขี่ยบุหรี่นิดนึงนะครับดูสภาพมันยังดูดีอยู่นะครับโอ้โหใช้งานได้นะสปริงเด้งดึงเลยนะครับ อ่าสภาพดีนะครับปกติชอบแตกชอบหักนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่าด้านหลังเป็นยังไงนะครับของ Accord ตัวนี้ด้านหลังครับโลโก้นะครับ Accord ชัดเจนนะครับคันนี้รู้สึกจะเช็คระยะ B-Quik ด้วยนะครับมีโลโก้มานะครับเช็คระยะ B-Quik ด้วยนะครับตัวนี้มีกล้องหลังนะครับมีกล้องหลังให้เราด้วยนะครับมีกล้องหลังติดมาแล้วนะครับเซ็นเซอร์ถอยสี่ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับผมฝาท้ายนะครับตะเข็บสวยเดิมนะครับผมตะเข็บสวยเดิมยางอะไหล่อยู่ครบนะครับรถเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับพื้นท้ายสวยงามนะครับไม่มีพ่นนะครับเดิมๆเลยนะครับ เรามาดูหลังขวากันบ้างนะครับหลังขวาดึงกันให้แบบไวๆนะครับ อาร์คสวยเดิมนะครับผมมีเลอะบ้างเล็กน้อยนะครับสวยเดิมนะครับอาร์คสวยเดิมนะครับมีคราบน้ำเล็กน้อยนะครับสวยเดิมนะครับจับไปไม่มีสากไม่มีรอยสีนะครับตัวล็อกประตูไม่มีรอยไขนะครับ เรามาดูหน้าขวากันบ้างนะครับหน้าขวานะครับอาร์คสวยเดิมดึงให้ดูก่อนนะครับแบบไวๆนะครับ ดึงให้ดูก่อนนะครับแบบไวๆสปอตสวยนะครับไม่มีโดนนะครับผมสปอตสวยไม่มีโดนสติกเกอร์นะครับลมไนโตรเจนนะครับยังอยู่ครับเช็คระยะ B-Quik นะครับคันนี้อ่าสติกเกอร์ลมยางยังอยู่ชัดเจนนะครับ side airbag นะครับชัดเจนนะครับน็อตประตูนะครับให้ดูนะครับไม่มีขันนะครับให้ดูนะครับไม่มีขันนะสวยกริบนะครับข้างประตูนะครับข้างประตูสภาพดีเลยนะครับปุ่มนะครับไม่มีลอกนะครับมีตรงนี้นะครับตำหนิเล็กน้อยเท่านั้นนะครับที่เหลือสวยหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าข้างในรถ feeling การนั่งเนี่ยแล้วก็บรรยากาศภายในเวลาเราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม คันนี้นะครับมีคู่มือการใช้อยู่นะครับเอกสารมีคู่มือการใช้อยู่นะครับผมจอติดเป็นจอ Android มาแล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแอร์นะครับจริงๆตำแหน่งแอร์ของตัวนี้ต้องอยู่ด้านบนนะครับแต่เขาย้ายลงมาด้านล่างนะครับมัลติฟังก์ชันนะครับ cruise control นะครับสวยงามนะครับมีจางๆนิดเดียวนะครับที่เหลือสวยสวยหมดนะครับ กระจกนะครับใช้ได้นะครับหลังคาเป็นที่เก็บแว่น soft close นะครับใช้งานได้นะครับไฟนะครับเปิดติดปกตินะครับผมหลังคาสวยสะอาดนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับสีเบจนะครับผมแอร์หลังมีแอร์หลังนะครับผมปรับได้นะครับแอร์หลังนะครับมีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับตัวนี้ที่เท้าแขนนะครับสภาพหนังนะครับสวยกริบสภาพหนังสวยกริบเปิดเด้งใช้งานได้ปกตินะครับถาดรองของยังอยู่นะครับปกติชอบหายนะตัวนี้ ที่วางแก้วนะครับ soft close สะอาดสวยนะครับ กล่องเก็บของนะครับ อยู่ครบหมดไม่มีหักนะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ชอบมากเลยนะ ติดจอ Android มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ หนึ่ง ตัวนะครับ ไว้เวลาเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ พูดจากันสะดวกเลยนะครับ กล้องถอยนะครับ มีให้เรียบร้อย มีแบบ guideline ให้ด้วยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม คันนี้นะครับเพียง สามแสนนะครับแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม หากเพื่อนท่านใดนะครับสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ทีมงาน Jewautocar นะครับสรรหารถดีๆแบบนี้นะครับมาขายสภาพกริบๆแบบนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจบริการ car care สปานะครับหรือว่าสนใจรถตัวไหนนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับพวกเรายินดีให้บริการนะครับสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับหรือคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้ว อี พี หน้านะครับจะเป็นรถอะไรนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ